สวัสดีครับนี่ช่อง โกรถไถฟอร์ด ซิ่ง โอ้ดันเมื่อวานสองชั่วโมงกว่า เจ้าของบอกว่าพอแล้ว <laughs> ทำเล้าไก่ตรงนี้หลัง โรงน้ำ ทำเล้าเลี้ยงไก่ ปลูกหน่อไม้ก็เลี้ยงไก่ ตรงนู้นไปกองไว้ตรงนู้นแล้วก็คอยเผา เหลือเศษหญ้า กวาดไม่ไปลื่น มาอัปเดตให้ดู เมื่อวานฝนไม่ตก หินก็ พังแล้วนั่นแล้ว โอ้ บอกเงินจอดอยู่นู่นครับ วางก็ดันดินได้หน่อยหนึ่ง นี่ต้องดันให้มันเสมอนี่นะครับ ไถด้วยดันด้วยไถด้วยดันด้วย ค่อยมาดู ตอนมันจะเสร็จจะเป็นยังไง ใช้เวลากี่ชั่วโมง ดินแน่นอยู่นะครับนี่ ดินที่แมคโครขุดขึ้นมา อืม